ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะเมื่อกี้เด็กๆได้ฟังนิทานไปแล้วนะคะนิทานเรื่อง อดทนเพราะ กลัวกลัวอะไรเอ่ยอ้าวจากในนิทานนะคะมีอะไรบ้างคะ อ่ามีวัวมีวัวตัวหนึ่งเดินไปที่ไหนเอ่ย เดินไปที่ป่าละเมาะอ้าวในป่าละเมาะในป่าลึกๆป่าที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะมันก็เห็นสิงโตตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นเงาะ วัวก็ส่งเสียงหัวเราะลั่นเลย ทำให้สิงโตเนี่ยโมโหมากเลยวัวก็เลยวิ่งหนีสิงโตเข้าไปในถ้ำ นะคะเพื่อหลบภัยมันพบแพะอยู่ในถ้ำหลายตัวเลยแพะไม่พอใจ นะคะเมื่อวัวเข้าไปไม่พอใจก็พากันพูดเยาะเย้ยและไล่ขวิดวัวให้ออกจากถ้ำ แต่วัวออกได้ไหมคะวัวออกไม่ได้เลยวัวบอกกับพวกแพะว่าเนี่ยที่ฉันยอมทนเจ็บอ่ะไม่ใช่เพราะกลัวพวกท่านนะแต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดก็คือสิงโตที่นอนเฝ้าอยู่หน้าปากถ้ำเลยอ้าวเด็กๆได้ฟังนิทานแล้วนะคะ มาตอบคำถามจากนิทานกันนะคะอ่ะ มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย สี่ข้อนะคะอ้าว ข้อที่หนึ่งเรื่องนี้มีตัวละครกี่ตัว อ่าเด็กๆก็ดูนะคะจากในวงกลมว่ามีกี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งชนิดสองชนิดสามชนิดนะคะมีตัวละครกี่ชนิดต่อไปข้อที่สองเรื่องนี้กล่าวถึงสัตว์อะไร ก็ดูจากภาพนะคะแม่แดงจะไม่ทำให้ดูแล้วนะคะให้เด็กๆฝึก นะคะทักษะการฟังนะคะการดูนะคะจากนิทานข้อที่สามเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ใดอ่ะดูจากภาพได้เลย ข้อที่สี่ภาพใดเป็นตอนจบของเรื่อง ดูนะคะตอนจบของเรื่องเป็นยังไงนะคะอ่ะเด็กๆดูได้เลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วจะมี ให้ นะคะให้นักเรียน แจกลูกคำแจกลูกคำนะคะแจกลูกคำ แจกลูกคำนะคะ